รูปที่แกะสลัก โดยใช้ ที่นี่เขาเรียกว่าเขาทำเทียม ครับทุกคนครับ วัดเขาทำเทียมเนาะอำเภออู่ทอง
ครับ ใช่
วันนี้มาเดินดูนะครับ เป็น พระพุทธรูปเนี่ยเขาแกะสลักโดยใช้ อ่า
เอ่อไม่ใช่แกะสะเอ่อใช่ใช้คำว่าแกะสลักไหม เออเพราะว่าคือหินเนี่ยเป็นหินของภูเขาเลย
ครับ น่าจะน่าจะแกะสลัก
ครับ
แต่อาจจะมีเครื่องมือ
ที่ทันสมัย
ทันสมัย แล้วที่ลุงบอกว่ามีพระพุทธรูปแบบอายุเป็นร้อยๆปีที่เขาแกะสลักบนหน้าผาอยู่ตรงช่วงไหน
เอ่ออยู่ฝั่งนู้นก็มี
โอ้อยู่ฝั่งนู้น
ครับ
ที่มีแกะสลักลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งที่ทำให้อ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
คือส่วนมากใครอ่าคนเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ก็จะขับรถนะครับอ้อมๆรอบๆภูเขานี่แหละ
โอ้
เดี๋ยวอีกสักครู่เขาจะพา เอ่อมานานะครับก็จะพามานาเนี่ยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม ฮะ สวัสดี เอฟซี
อ่าเข้า
ของลุงนนท์ด้วยนะครับ
ครับก็จะพามานาไปที่ อ่าถ้ำผู้ห่างนาค
ครับผม
นะครับ ตรงนั้นอ่ามีวัดอยู่ มีวัดแล้วก็พระอาจารย์
อ๋อ
ก็คุ้นเคยกัน
ครับ
สามารถขึ้นไปแล้วก็ไปดูอาหารไดโนเสาร์ได้
อ๋อ
ข้างบนเนี่ยมีอาหารไดโนเสาร์นะ
ข้างบนมีอาหารไดโนเสาร์
เออ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
แล้วก็ คนทานได้ด้วย
ก็คนไม่น่าจะทานได้ เพราะว่าอาหารที่ว่าเนี่ยมันเป็นอาหาร
อ๋อ อ๋อเหรอ
ตั้งแต่แบบของไดโนเสาร์เนี่ยก็เป็นล้านล้านปี
โอ้อาหารอาหารโบราณ
ใช่
อาหารยุคดำบรรพ์
ยุคดึกดำบรรพ์อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป
โอ้ แล้วแล้วรสชาติมันเป็นยังไงลุงเคยชิมบ้างไหม
ฮะ รสโอ้รสรสชาติมันเป็นต้นไม้
อ๋อมันเป็นต้นไม้ งั้นคนน่าจะชิมไม่ได้ครับเพราะอาหารไดโนเสาร์มันเป็น
เออเป็นเป็นเป็นต้นไม้
เออ เอาเป็นต้นไม้เนาะ
นะครับ เป็นต้นไม้แต่ว่าต้นไม้สูง
อ๋อ
เป็นต้นสูงคือไดโนเสาร์เนี่ยคือตัวใหญ่ตัวโย่งใช่ไหม
ครับ
เออ
ก็หมายความว่าที่นี่ ก็จะมี
ครับ
อ่าร่องรอยของไดโนเสาร์ใช่ไหมลุง มีไหม
อ่าก็มีมีต้นจันผานี่ไง
อ๋อมีต้นจันผาแล้วอ่าอย่างพวกอ่ากระดูกไดโนเสาร์ซากฟอสซิลไดโนเสาร์แถวนี้มีการขุดค้นเจอไหมฮะ
ยังยัง
ยังไม่มีเนาะแต่ว่ามีเฉพาะต้นต้นไม้ที่ว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ ดึกดำบรรพ์
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป
ที่สมัยก่อนเนี่ย ไดโนเสาร์ พวกอะไรต่างๆที่เป็นสัตว์กินพืชเนี่ย เขาจะกินต้นไม้พวกนี้เป็นอาหาร
ครับ ใช่
อ๋อแล้ว
แล้วที่ที่สำคัญจะมีเรื่องราวของสิ่งลี้ลับในพื้นที่นี่เยอะมาก
ฮะ อ๋อ
ต้องถามก่อนว่ามานาก้าจะอยู่ไหม เดี๋ยวไปดูถ้าอยู่
ครับ
เดี๋ยวพี่ให้พิสูจน์คืนนี้
ให้พิสูจน์เอาแต่ลุงไปพิสูจน์มาแล้วเนี่ยได้ยินข่าวกำลังจะทำตั้งกล้องทำคลิปกัน
ก็หนีกระเจิงไง
เห็นตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่
เออ ก็โอ้โหเท่านั้นแหละไปแล้ว
ก็ยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
เออ
ลุงใจไม่แข็งพอนะเห็นบอก
จะลงใจไม่แข็งแต่ว่าถ้ามานาใจแข็งพอแล้วก็ต้องถามพี่น้อง
โอ้
เอฟ ซี ว่าอยากดูไหม
ผมถ้าตุ๊บตับ
เออ
แรกผมก็วิ่งแล้ว
เออ
เออ
ถ้าอยากดูก็จะพาดู
โอ้เขาสกัดหน้าผาเนาะ
เออ ใช่ใช่ตอนนี้เขาเตะ
เขาทั้งลูกเลยฮะเขาทั้งลูกเลย สกัด
น่าจะประมาณสักสามสิบสี่สิบล้านนะ โครงการนี้ที่ที่พยายามทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย
เออ แสดงว่าลุงดูดูขอบด้านนี้ภูเขาเห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ขอบด้านนี้ แสดงว่าบริเวณที่เราอยู่เดิมทีเนี่ยเป็นภูเขา
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ที่เราเหยียบอยู่ตรงนี้ครับทุกคน
ใช่ เป็นภูเขาครับ
เป็นภูเขา
ครับ
แต่ มีการเปิดสัมปทาน
ครับ
ระเบิดหิน
ถูกต้องครับ
นะฮะระเบิดหินระเบิดอะไรต่างๆเนี่ยมันลุกเข้าไปข้างในจน ไปครึ่งเขาครึ่งลูกแล้ว
ครับ
นะฮะ
อ่า นี่ถามป๋านี่แน่นอนทุกอย่างทุกเรื่อง
ว่า
นี่สัมภาษณ์เลย
ครับผม อ่าเป็นยังไงบ้างครับมีแฟนกี่คนแล้วฮะตอนนี้ฮะ
อ่าอ่าครอบครัวคนเดียวครับไม่ไร้สารแน่นอนครับ
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตครับผม ทีนี้เอ่ออยากจะให้ความรู้กับอ่าพี่น้องประชาชน
อ่าฮะ
นะครับ พื้นที่ตรงนี้แต่เดิมเป็น
เป็นเอ่อพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติและกรมป่าไม้
เป็นภูเขา
โอ้
เป็นภูเขาเต็มทั้งลูก
ครับผม
ครับ
ฮะ
รัฐขะเอ่อรัฐขายสัมปทานให้กับภาคเอกชนไป
ครับครับผมครับ
สองบริษัทฝั่งนี้บริษัทหนึ่งฝั่งโน้นบริษัท
ครับผม
แล้วก็เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
ฮะ
สามสิบปีที่ระเบิดภูเขา
ครับ
เอาหินไปทำถนน
ครับ
อ่าไปลงโม่เส้นเส้นทางก็คือมาลัยแมนสุพรรณบุรี
อ๋อ
ครับผม
นครปฐมเป็นหลักนะครับ
อ๋อ
ที่ไปขายนั่นอยู่ตกสามสิบปี
ครับ
แล้วรัฐไม่ต่อสัมปทานมายี่สิบกว่าปี
ครับ
ก่อนที่เอ่อพอรัฐไม่ต่อสัมปทานทางเทศบาลชุมชนขยะมาทิ้ง
ครับ
ก่อนโครงการนี้จะเกิดเนื่องจากดำริของพระธรรมพุทธิมงคลเจ้าคุณเตอิงเจ้าวาดวัดป่าเลไลครับท่านคิดว่าตาลิบันระเบิดพุทธรูปทิ้งในอัฟกานิสถานท่านกลัวว่าศาสนาพุทธจะล่มสลาย
ครับ
ตัวท่านเป็นประธานต่อต้านคนทำลายพระพุทธศาสนา
โอ้ท่านมองไกลขนาดนั้นเลย
ท่านคิดมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม ครับ
ก่อนที่จะมาปีห้าหกห้าเจ็ด
อ๋อ
สำนักพุทธทั่วประเทศให้หาหนึ่งจังหวัดหนึ่งพุทธมณฑลท่านเป็นเจ้าจังหวัดอยู่ในขณะนั้น
ครับ ครับผม
ท่านก็เลยหาว่าสุพรรณบุรีเนี่ยพื้นที่ตรงไหนที่ทำได้
ครับ
ก็เลยไปสำรวจตั้งแต่ด่านช้างลงมาแล้วไล่เรื่อยมาถึงอำเภออู่ทองพอมาเห็นหุบเขาลูกนี้หลวงพ่อว่าน่าจะทำได้
ครับ
ก็เลยทำเรื่องขออนุญาตใช้พื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติในขณะนั้นสมัยท่านดำรงพิเดชเป็นอธิบดี
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับพอ อนุมัติหนังสือมาแล้วท่านก็เริ่มมาแกะท่านวางรากฐานไว้ที่นี่คือแกะทั้งหมดห้าปางเลยครับปางประสูติปางตรัสรู้ปางประทบเทศนาปางประทานพรและปางปรินิพพาน
อ๋อ ครับ
ในหุบเขาลูกนี้ทั้งห้าปาง
ครับ
แล้ว พอกฏว่าพอแกะองค์นี้เสร็จภาครัฐได้มีเงินงบประมาณมาสนับสนุน
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็เลยแกะได้องค์เดียวขวามือก็เลยทำเป็นโครงการสกายวอล์คขึ้นมาแทนโดยงบประมาณของรัฐ
ครับ
ส่วนด้านซ้ายมือก็ทำเป็นน้ำตกนะครับ
ครับ แล้วงบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่
องค์พระใหญ่ประมาณตกร้อยล้านประชาชนล้วนๆอ่าแล้วก็สกายวอล์กร้อยกว่าล้านอันนี้งบรัฐสนับสนุนน้ำตกที่ทำหน้าผาตะวันตกออกนี้เป็นงบรัฐนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ที่รัฐสนับสนุน
ครับ
แล้วส่วนปรับภูมิทัศน์ก็เป็นงบรัฐที่มาปรับสนับสนับสนุนทำทีหลัง
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพุทธมณฑลสุพรรณบุรีโครงการเราเปิดเมื่อเป็นที่แปดธันวาที่ผ่านมานะครับ
ครับ อ๋อ
โดยพระประธานฝ่ายสงฆ์ก็คือเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทร์ไปเป็นประธานให้ตอนเบิกเนตรใช้องคมนตรีมาเบิกเนตร
ครับ อ๋อ ครับผม
นะครับแล้วก็ยกพระเกศเมื่อวันที่
อืม
สี่
ครับ
มกราที่ผ่านมาวันเกิดหลวงพ่อพอดียกพระเนตรพระเกศขึ้น
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็คือเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมา
ครับ
ก็สมเด็จเจ้าวาดวัดเทพศิรินทร์นะครับ
ครับ
มาเป็นประธานเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผมเออการแกะสลักเนี่ยใช้วิธีการแกะสลักยังไงครับ
ครับ ครับ แกะเริ่มจากช่างจีนหลวงพ่อเมื่อว่าประเทศไทยเรายังไม่มีคนที่ว่ามีความสามารถในตรงนี้ท่านก็เลยไปจ้างช่างจีนมาแล้วก็มาแกะมาวาง
ฮะ โอ้
เริ่มแรกพระเขาแกะเหมือนพระจีนเลยคางเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยแล้วทีนี้ปรากฏว่าพอมาเป็น
ครับ
กรมศิลป์บอกว่าถ้าเราตั้งพระเจ้าอู่ทองต้องเหลาคางใหม่อะไรประมาณนี้ครับก็เริ่มเหลาคางใหม่และเปลี่ยนใบหน้าปัจจุบันก็คือหน้าที่สามแหละหน้าที่สองจะมองเห็นชัดในอุโมงค์คางจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่เปลือกตายังมองไกลตายังเป็นขาวดำอยู่แหละครับ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้พอว่าให้มันถูก คุณลักษณะของพระพุทธรูปเมืองไทยก็เลยต้องมาลบเปลือกตาใหม่ให้มองต่ำลงแล้วก็
อ๋อ
ใบหน้าให้เรียวลงเป็นสมัยอู่ทอง
ครับ อ๋อ
ประมาณนั้นครับส่วนเจดีย์เหลืองๆด้านบนสร้างเพื่อบรรจุพระสารีริกธาตุสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
ครับผม
ส่วนด้านหลังพระใหญ่เราเจาะอุโมงค์แกะพระเจ้าห้าพระองค์ขึ้นมาแล้วก็พระแม่ธรณีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาใครสายมูสายตัวเลขก็นิยมไปกราบไหว้ขอพรจากท่าน ส่วนองค์นี้ก็คือองค์ประธานพรหรือว่าปางโปรดพุทธมารดาเป็นปางเดียวกันหน้าตักยี่สิบห้าเมตรสูงสามสิบห้าเมตรครับ
ครับ
ครับผม
รวมพระเกศด้านบน
แล้วช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะไหมครับ
ครับ เยอะมากเสาร์อาทิตย์นี้รถจะไม่มีที่จอดในที่ยี่สิบกว่าไร่ ค่อนข้างจะเต็ม
แน่นเอียดเลย
ครับถ้าบรรจุสาม
ที่นี่เปิดเปิดเปิดมานานหรือยังครับที่ตรงนี้
เอ่อเริ่มแกะตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับแกะเสร็จองค์พระใหญ่เราแกะเสร็จในปีหกหนึ่ง ก็ถามว่าคนว่าปีแรกๆได้มาเที่ยวน้อยพอเริ่มปีหกศูนย์ หกสองคนเริ่มหนาแน่น
ครับ
แล้วพอติดโควิดอยู่ สองสาม ปีก็เลยทำให้หายไปแล้วก็พอปลายปี
อ๋อ
หกห้า
ครับ
เริ่มประชาชนเข้ามามีจิตศรัทธาแล้วก็มากราบไหว้หลวงพ่อเยอะมากตอนนี้
ครับผม
มาถึงปัจจุบัน แล้วยิ่งมาทำสกายวอล์กช่วงสกายวอล์กปีใหม่ขึ้นวันตก ห้าพัน คนครับ
อ๋อแล้วตอนนี้คือขึ้นได้แล้ว
ปิด ปิดตัวอยู่เพราะมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์
อ๋อ
รอให้เสร็จสมบูรณ์แล้วเปิดอีกทีครับพี่
ครับ
ประมาณนั้น
ไฮไลท์ของที่นี่มีอะไรบ้างครับ
นอกจากกราบไหว้พระพุทธรูปที่แกะจากหินภูเขาล้วนๆเลยมีที่เดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในไทยว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ด้านหลังแกะพระเจ้าห้าพระองค์ซึ่งแกะจากหินภูเขาล้วนๆเหมือนกัน
ครับ
อืม
และที่นั่นก็ไม่ได้คือสกายวอล์กซึ่งยาวที่สุดในประเทศไทยซึ่งมีความยาวถึงห้าร้อยเมตรถ้าแล้วเสร็จความสูงที่สามสิบสองเมตรครับ
อืม
อันนี้ก็คือไฮไลท์ อันนี้ก็คือพุทธมณฑลสุพรรณบุรีหรือว่าแกะสลักพระใหญ่นะครับเรียกง่ายๆว่าหลวงพ่ออู่ทองแต่ชื่อเต็มๆว่าพระพุทธปุตยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือว่าพระเจ้าอู่ทองนะครับหน้าตักยี่สิบห้าเมตรสูงสามสิบห้าเมตรที่มองเห็นสีดำก็คือปัดเงาส่วนสีขาวไม่ได้ปัดเงานะครับ
คือจริง ครับ ครับ ครับ
อองค์พระเราเริ่มแกะตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแกะเสร็จในปีหกหนึ่งครับ สี่ปีสี่ปีเต็มนะครับ ใช้งบประชาชนประมาณรวมๆร้อยล้าน
ครับ
ที่เราใช้ไป
อืมเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วด้านด้านหลังมีอะไรไหมครับ
ด้านหลังเป็นอุโมงค์เราเจาะเพื่ออุโมงค์เพื่อประโยชน์ในการเวียนเทียนรอบพระใหญ่นะฮะเวลาเวียนเทียนจะสวย
อ๋อคือตรงนี้เป็นอ่าพุทธมณฑล
พุทธมณฑล ของสุพรรณบุรี
ของสุพรรณบุรี
ใช่ครับคนละส่วนกับวัดเขาตำเทียมส่วนวัดเขาตำเทียมเนี่ยเป็นวัดแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งอยู่ด้านหน้า
ด้านหน้าที่มีองค์พระใหญ่ๆครับ
ภูเขา อ่าครับ ด้านหน้าพระเจดีย์ด้านใหญ่ที่มีเจดีย์เก่าแก่ที่สุดและสมเอ่อมี เอ่อตัว เสมาธรรมจักรที่เก่าแก่
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่า ตัวปุตยคีรีครับ
อ๋อ
ตัวองค์เสมาตัวฐานรากและองค์โกชีทั้งสามส่วนเลย
ครับ
นะครับ เป็นเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
วัดแห่งแรกประเทศไทยก็คือวัดเขาทำเทียม
เขาทำเทียม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าตรงนั้นอ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันไหม
ใช่ครับใช่ครับมันก็เป็น อีกอันหนึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นยอดภูเขาครับเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกและเป็นเจดีย์ที่เก่าแก่ คาดว่าสมัยพระเจ้า อโศกมหาราชโดยพระ โสนะและพระมหาอุตระสายที่แปดก็คือเดินทางมาประเทศไทยและมาเผยแพร่พระพุทธศาสนาครั้งแรกที่ประเทศไทย
ครับทีนี้ทราบว่าอ่าเขาเรียกว่าบนภูเขาลูกเนี่ยจะมีเจดีย์อยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าเหมือนอ่าล่มสลายไหมเจดีย์เก่าใช่ไหม
เจดีย์เก่า ใช่ครับเก่าแก่ปัจจุบันก็บูรณะอยู่นะครับแล้วก็ยังมองเห็นอยู่
อ๋อก็สามารถขึ้นไปได้อยู่
ถ้ามา ขึ้นได้ครับมีบันไดทางขึ้น
ต้องไปขึ้นทาง
ทางหน้าวัดเขาทำเทียม
ก็ทางนู้นก็ได้หรือถ้าเดินจาก
เอ่อถ้าจะเดินทางนี้เดินรอบแต่ว่าภูหางนาคมาก็ได้
ภู ภูหางนาค อ๋อ
แต่ถามว่าเทือกเขาลูกนี้ ถือว่าเก่าแก่กับโยงใยกับพุหางนาค
ครับ
ครับด้านหน้าวัดเขาตำเจียมด้านหลัง
แล้ว ครับแล้ว
พุหางนาค
แล้วเรื่องประวัติความเป็นมาของพุหางนาคพอจะรู้ไหม
เอ่ออันนี้ผมไม่ทราบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าภูหางนาคเนี่ยมันเป็นสวนหินคล้ายๆของจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
มีต้นปงอายุก็ปงแดงอายุเกินห้าร้อยปี
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นสวนหินที่สวยงามเหมือนกับจังหวัดชัยภูมิอะไรประมาณ
อ๋อบอกว่ามีอาหารไดโนเสาร์ด้วย
อาหารไดโนเสาร์อันนี้ผมไม่กล้ายืนยันแต่ว่ามันมีลักษณะ
ครับ
ประมาณนั้นเขาคาดว่าที่นี่เมื่อก่อนคือท้องทะเลเก่าเพราะมันพบเปลือกหอยที่เก่าแก่และก็อยู่ในบนภูเขาลูกนี้
อ๋อ ครับ อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
มีการขุดค้นพบอ่าพวกซากฟอสซิล
ลูกปัด ใช่แล้วก็มีพบลูกปัดนะครับสามารถที่ว่าโยงใยว่าเราค้าขายกับฝั่งยุโรปอะไรยังไงสมัยก่อนนะครับ
ท่านใดที่ปิดทองเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่โยมหลวงพ่อต่อ
เป็นมีที่มาที่ไปประมาณนั้น
แล้ว
เงินต่อทองต่อยอดนะเป็นคิวสุขฟ้า
ซากไดโนเสาร์มีมีมีเจอไหม
ที่นี่ไม่เจอ
ไม่ยังไม่เจอ
ไม่ไม่ได้เจอซากไดโนเสาร์
รับพยานหลวงพ่อรุ่นสุดท้ายแต่กระเป๋าตังค์เลี้ยงเงินเลี้ยงทองพวงมาลัยอันตรายนะครับ
นะครับ ตัวข้อมูลตรงนี้ถามว่าทางผมเองไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตอนเกิดวันใดบอกเจ้าหน้าที่
เกี่ยวกับ ข้อมูลของ
เจ้าหน้าที่จะติดดาววันเกิดให้นะครับ
เรื่องไดโนเสาร์อะไรประมาณนี้นะ
หลวงพ่อเน้นมาดวงเราจะได้แข็งแข็งนะ
ครับก็อยากจะให้ฝาก อ่า
เชิญชวน
เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนทั้งโลก
ครับ ครับ
เชิญเลยครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรืออยากมากราบหลวงพ่อองค์พระพุทธคีรีศรีสุวรรณภูมิองค์นี้นะครับ
ครับ
พร้อมทั้งพระเจ้า โสระ พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับด้านในอุโมงค์พระเจ้าห้าพระองค์ในอุโมงค์พระแม่ธรณีที่นี่ค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์คนที่มากราบขอพรร้อยละแปดสิบต้องกลับมาหาพระแม่เพราะว่าพรที่ท่านขอแล้วสำเร็จต้องนำของมาถวายท่านมากมายในถ้ำในอุโมงค์แห่งนี้
ครับ อืม ครับ
นะครับ ก็ที่จะขาดไม่ได้ของเราก็คือไฮไลท์ในปีหกแปดเราจะทำเสร็จด้วยสกายวอล์กด้านขวามือซึ่งมีความยาวที่ห้าร้อยเมตรนะครับความสูงที่สามสิบสองเมตรโดยการขึ้นลิฟต์แล้วก็มาลงลิฟต์อีกด้านหนึ่งแล้วก็เที่ยวในถ้ำในอุโมงค์
ครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่
ตรงไหนเป็นถ้ำครับ
ด้านหลังพระใหญ่นะครับเราเจาะอุโมงค์เป็นเลย
อ๋อ อ๋อ
เจาะอุโมงค์ให้ทะลุสามารถเดินวนได้เลยนะครับรอบพระใหญ่เรา
อ๋อ
นะครับ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วอุโมงค์
ความ เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมทั้งให้พรกับคนที่ไปกราบไหว้
อ๋อ
พระแม่ธรณีต้องไปดูในนั้นว่าความงดงามขนาดไหนและ มีชุดที่นำมาถวายท่านมากมายครับ
อ๋อ ได้ได้
ใช่ครับ
งั้น
ที่นี่มีค่าบริการในการเที่ยวชมไหม
ค่าบริการในการเที่ยวชมไม่มีแต่ในอนาคตที่จะขึ้นสกายวอล์กน่าจะมีค่าขึ้นสกายวอล์กครับ
ครับ ครับผม
ในอนาคตก็น่าแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงมติว่าต้องขึ้นเท่าไหร่แล้วก็
อ๋อ
ระยะจะเก็บเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังเปิดให้บริการฟรีอยู่
ตอนนี้เราปิดบริการหมายถึงว่าสกายวอล์กนะครับยังไม่เปิดให้บริการน่าจะเสร็จโครงการก็คือปีหกแปดนะครับจึงจะสิ้นสุดโครงการอันนั้นคือสมบูรณ์ที่จะเก็บค่าบริการ
สกายวอล์ค ครับ อ๋อ ครับ
แต่อนาคตข้างหน้านี้อันใกล้ที่ช่วงสงกรานต์อาจจะเปิดเป็นทริปสั้นๆให้เปิดขึ้นไปชมและเหมือนกับปีใหม่ที่ผ่านมา
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ครับผม
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วโลกนะครับ
ครับ
ก็ให้มาชมมากราบไหว้บูชาพระพุทธปุยะ
ปุษยคีรี
ปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ
ศรีสุวรรณภูมิ ครับ
หรือว่าหลวงพ่ออู่ทอง
พระ ใช่ครับ
อ๋อ
นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ เราลืมไปว่าด้านนอกนะครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ครับ
ที่หลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลเจ้าคุณสะอิ้งได้ทำมา
ครับ
ยังมีพระแม่เจ้าแม่กวนอิมทรงยืน
ครับ อ๋อ
สร้างไว้ด้านนอกสูงประมาณห้าเมตรนะครับแล้วก็มีพระพิฆเนศปางเสวยสุขและสิบแปดอรหันต์
ครับ
สำหรับเหมาะสำหรับคนจีนที่จะมากราบไหว้ในอนาคต
อ๋อ ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่
อันนี้สร้างเสร็จแล้วกำลังปรับภูมิทัศน์เพื่อจะทำสะพานเชื่อมไปฝั่งโน้นที่จอดรถของเรามากมายมีห้องน้ำอีกยี่สิบกว่าห้อง
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
ที่เราเตรียมไว้ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาด้วยความสะดวกสบาย ครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำครับผม
ครับดีครับ ได้ครับได้ครับเชิญเลยครับ
ครับ
นะฮะก็จะมีหินอ่อนแกะสลักเนาะ ก็จะมี พระพุทธเจ้านะ องคุลิมาน บอกเล่าตำนานของพระพุทธศาสนา ไปเราเข้าไปข้างในกันครับ นี่ครับทุกคนครับ เป็นหน้าผาสูงชันเลยอะ เนี่ย
ครับ
หน้าเป็น
บริเวณนี้นะครับก็เป็น
แกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางประทานพร
อุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์ที่ถูกเจาะ
เป็นหน้าผา
เพื่อ
ข้างบนเห็นไหม
นะครับให้เดินทะลุไปยังฟากฝั่งทางด้านหลังของหลวงพ่ออู่ทอง
หินเนี่ยที่ เดิมทีภูเขาจะอยู่ด้านโน้นเขาเจาะเดิมทีเป็นสัมปทานหินเอาหินเป็นหินคลุกหินอะไรต่างๆไปขายเนาะ
ส่วน ด้านหน้านะครับก็ ก็มีประตูอุโมงค์
ปัจจุบันก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
นะครับแล้วก็จะเห็น
ขึ้นเขามา
นะครับเป็นเป็นลักษณะของหน้าผานะครับพี่น้อง
ครึ่งลูกเหมือนกันเนาะ ข้างล่างก็จะมี
ก็ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดู
บ่อน้ำ อ๋อตรงนี้บ่ลุงที่เขา ขุดที่เป็นอุโมงค์อ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปดู
อ๋อทุกคนดูดูดู อลังการมาก
อันอันนี้ไลฟ์สดอยู่ไหม เออ ก็ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
คลิป
ฮะอ๋อ ไปเข้าไปดูเราเข้าไปดูกันว่า
อ๋อ
ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เจาะอุโมงค์ เขาทั้งลูกเจาะอุโมงค์เป็นถ้ำเลย
ครับ อ๋อก็เป็นการเจาะอุโมงค์นะครับ อ๋อ
อ่ะมาลุงขอ เดี๋ยวแทรกอ่ะ อ่ะทุกคนครับเย็นมากเลยพอเข้ามาข้างใน
เมื่อกี้ลืมถ่ายข้างในเดี๋ยวไปถ่ายก่อนยังไม่ได้ถ่ายครับ
ฮะ เออเย็นมากเลยลุง
เย็น
นะเข้ามาสัมผัสถึงความเย็นตอนนี้ผมมองที่ผนังนะว่าที่เป็นอุโมงค์นะครับผนังเป็นผนัง จากภูเขาจริงๆนะแล้วก็ไม่มี ชั้นดิน เป็นหินทั้งหมดนะครับ นะเป็นหิน อ่า หินอ่อนนี่นะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้น โอ้โห นี่ฮะดูครับทุกคนครับ ก็ เจาะจากฝั่งนี้ ไปทะลุฝั่งโน้นนะครับ นะอันนี้ก็คือ อ่า เป็นถ้ำเป็นอุโมงค์ ที่ เกิดขึ้นจากนะ ฝีมือมนุษย์นะครับที่ นะ ถือว่าเก่งมากนะนะฮะ เจาะก้อนหินทั้งลูกนะฮะให้ทะลุไปอีกฝั่งได้ ด้านนี้ก็เป็นหน้าผา อลังการอ่ะ
เป็นไงมานา
เออดูความอลังการ
อลังการไหม
ใช่ครับ
ครับ
ดูความอลังการ
ขอเชิญชวนพี่น้อง สาธุชนพี่น้องนักท่องเที่ยว หากมีโอกาสได้เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็ขอเชิญมาร่วมทำบุญกัน
อันนี้เอ่อยังไงครับลุง
เทียนประจำปีเกิด
เป็นเทียนประจำปีเกิด
ครับ ดอกประจำปี
เอ่อ มีความเชื่อยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยไหมครับ
ไอ้เรื่องความเชื่อ
ก็คือหมายความว่าอ่าเราเอา
ไปเขียนแล้วอธิษฐาน
เอา ไปเขียนและอธิษฐาน
จ้า แก้ชงค่ะ
เขียนชื่อนามสกุลและอธิษฐาน
อ๋อ แก้ชง
จ้า มาแล้วแต่ความเชื่อ
อ๋อ คือมาแก้ชงได้
จ้าคือทำไปแล้วให้มันสบายใจกับตัวเองค่ะ
อ๋อนี่ฮะก็จะมี เขาเรียกว่าเทียนอธิษฐาน นะฮะ
นักษัตรประจำปีเกิด
นักษัตรประจำปีเกิดแก้ชงขอโชคขอลาภนะให้หรือว่า
ขอโชคขอลาภไปหาแม่นู่น
อ๋อ
แม่ธรณีนี่ที่นี่ไม่ธรรมดาแม่ธรณี
ครับผม ครับผมตอนนี้ก็คือแก้ชง อืม
โปรโมทหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะให้คนมาเยอะๆ
อืมครับ อ๋อนี่เป็นภาพที่กำลังตอนที่กำลังแกะสลัก
ใช่ครับกำลังเริ่มแกะ
อืม ก็คือพระพุทธรูปที่อยู่ด้านโน้นเนาะที่พระประธานพร
ใช่
หลวงปู่อู่ทอง
พ่อ
หลวงพ่ออู่ทอง
ใช่พ่อโต
หลวงพ่อโตอู่ทอง
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
ครับ
สวดอิติปิโสตั้งแต่แก่เสียนนะเชื่อไหมเนี่ย นี่
ฮะ
สวดพุทธคุณตั้งแต่แก่เสียนนะ
เนาะฮะ
เริ่มแก่เสียนก็สวดแล้ว
คนเขาเดินไม่ได้เขามาอธิษฐานแล้วเขาเดินได้เขาก็มาทำบุญ เขาเล่าให้ฟังว่าพวกเขาไม่แข็งแรง
อืม ครับ
แล้วก็มากราบพระองค์ใหญ่
อืม
อธิษฐานขอพร
อ๋อ
ตอนนี้พวกเขาเดินได้
ครับผม
มันแล้วแต่ความเชื่อ
มากพ่อโต
อืม
สวด พุทธคุณตั้งแต่แก่เสียน
ครับ
ที่รู้เพราะอะไรเพราะที่เมียผมก็เป็นยามครับเขาฟังทุกวันทุกคืน
อื ม
เป็นยามเข้าเครื่องมือช่าง
ครับ
แล้วพระแม่ธรณีที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ยังไงครับลุง
พระแม่ธรณี
เป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดมาก
ครับ
จะขอเรื่องเกี่ยวกับการงานหน้าที่การงานลูกหลานจะสอบเข้า
อ๋อ
โรงเรียนดังๆสอบเข้าครูเข้าหมออะไรก็มาบอกแม่
นี่แม่ธรณีใช่ไหมฮะ
ได้ทุกคนเลยครับ
อืม
คำขอจะได้ทุกคน
ครับผม
ราชการแม่จะชอบมาก ราชการ การงานก็ดี
ครับ
ค้าขายก็ดีพระแม่ธรณี
ครับผม
ค้าขายก็ดีมากเลย
อืม ครับครับเดี๋ยวผมขอไป
ครับ
ไปถ่ายนะครับอ๋อนี่พระแม่ธรณีเนาะ นะครับ นี่ครับพระแม่ธรณีเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่วัดเขา ทันเทียมนะครับ หลายคนก็มาขอโชคขอลาภหน้าที่การงานนะครับ เจ้าแม่พยุงทอง ครับนี่ครับทุกคนครับเราอยู่ที่ ในอุโมงค์นะครับ เจาะภูเขาทั้งลูกเลยนะครับ จากด้านหนึ่งมาอีกด้านหนึ่ง นะครับซึ่งเมื่อสักพักนะครับตั้งแต่ทางเข้ามาเนาะเราก็เห็น นะฮะ หลวงพ่อ นะฮะ ที่แกะสลักเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับแล้วก็ อากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนมากนะครับแต่ว่า นะฮะพอเรามาอยู่ที่อุโมงค์นะฮะ เออ เราสัมผัสถึงความเย็นสบายนะแล้วก็ ไม่ร้อนอบอ้าวนะทุกคนดูสิ เย็น นะฮะ เพราะว่าใน อุโมงค์เนี่ยก็จะเป็นละเป็นหินนะ เย็นสบาย นะครับเออ นะฮะมาแบบออกอยู่ข้างนอกร้อนๆเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้ได้เลยนะ ครับ มรดกหลวงพ่อ ถ้าใช้โอกาสผิด ชีวิตจะ ล้มเหลว ปฐมวัยศึกษาวิชาการ มัธยวัย มัธยวัยสร้างหลักฐานครอบครัว จะฉิมวัยเตรียมตัวลาโลก เป็นหินนะครับ หินอ่อนนะ แกะสลัก ยังเป็นคำสอนของหลวงพ่อนะครับ เย็นดีครับทุกคน ลมรื่นดีมากเลยอะ ที่มองไปบนผนังต่างๆคือ ดูความอลังการนะครับดูความอลังการดูความยิ่งใหญ่ ดู หินทั้งลูกนะภูเขาทั้งลูกนะ ที่ เขา แกะสลักเขาขุดเจาะเป็นอุโมงค์เนาะ นะฮะ ดูแบบ เก่งอะ <laughs> แล้วก็ วิจิตรการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่นี่ก็ นะก็สามารถมาขอพรได้นะครับมาขอพรได้ วัดเขาเทียมเลยนะฮะวัดเขาทันเทียม
เขาทำเทียม
ทำเทียม
หลวงพ่ออู่ทองพระแกะสลัก
หลวงพ่ออูทองนะครับ
วัดเอ่อพระแกะสลัก วัดเขาทำเทียม
ครับผมไปเราเดินไปเรื่อยๆครับ โอ้อลังการ เดิมทีที่นี่ก็จะเป็นเป็นเหมืองเป็นที่เขาจะระเบิดหิน เพื่อเอาหินเนี่ยไปใช้ใน เป็นหินคลุกหินบดอะไรต่างๆนะในธุรกิจก่อสร้างต่างๆเนาะ ปัจจุบันนี้ก็ได้ บูรณาการเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นแลนด์มาร์ค ของอำเภออู่ทองนะครับ นะก็ถือว่าอลังการ นะแล้วก็เป็นสิ่งอัศจรรย์เพราะว่า หลวงพ่อ อู่ทอง ที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นพระประธานพรเนี่ยก็ นะแกะสลักด้วยมือนะ โดยใช้หินจากหน้าผาจากภูเขาที่นี่นะแกะสลัก อลังการนะครับทุกคน วันนี้ลุงนนท์พามาเลาะ นะ จากบ้านลุงนนท์มาก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ ด้านนู้นเป็นสกายวอล์กนะครับแต่ว่า ยังไม่เปิดให้เป็นที่ท่องเที่ยวก็จะมีลิฟต์ ระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรจากด้านนู้นมาถึงด้านนี้ จะเปิดให้บริการปีห้าแปด ก็ถือว่ากำลัง บูรณาการนะ นี่ครับ เป็น หินแกรนิตหินอ่อน หินจากภูเขาทั้งลูกนะ แกะสลักอ่ะแกะสลัก ลงไปละ เอามีโอกาสมาเที่ยวชมนะครับ วัดเขาเทียมเทียน วัดเขาทำเทียมนะครับที่นี่เนาะ อีกหนึ่งจุดที่ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับอำเภออู่ทอง นะ ห่างจากตัวอำเภอประมาณสิบกิโล นะครับ ถ้าเรามาถึงตัวอำเภอนะครับเราจะเห็นภูเขาทั้งลูกเลย ตั้งงาน นะตั้งตระหง่านอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ก็ มาเที่ยวชมดู นี่ฮะ ในหุบเขามีน้ำมีสระน้ำขนาดใหญ่ เนี่ยออกมาอากาศนี่ค่อนข้างร้อนนะครับอบอ้าว แต่ แปลกตรงที่ว่าพอเราไปอยู่ในอุโมงค์เนี่ยเย็นสบาย เย็น ไม่อบอ้าวนะครับคล้ายกับอยู่ในห้องแอร์นะนั่งเย็นสบาย แต่พอมาอยู่ข้างนอกเนี่ยฮะแสงแดดหรืออะไรต่างๆ ช่วงนี้ก็เวลาใกล้ๆเพลใกล้ๆเที่ยงแล้วแต่ว่า สิ่งที่เราเห็นคือ นะถ้าอยู่ในอุโมงค์เนี่ยคือเย็นสบาย นะครับ อย่างที่บอกครับผมเข้ามานะครับตั้งแต่ทางจอดลานจอดรถนะ ก็บริเวณนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นของภูเขา ทั้งเวิร์กนะครับ ทั้งเวิร์กนะภูเขาทั้งลูกนะ ที่เขาขุดเอาหินไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆเนาะ นะครับไป ค่อนข้างนะ เยอะนะครับแล้วก็ เท่าที่ถามลุงนนท์เนาะซึ่ง รู้จักตำนานเรื่องราวเนี่ยเขาก็บอกว่า ก็เลย บูรณาการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ โดยเนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละนะ ก็อลังการมากนะครับมีโอกาสมาเที่ยวชมครับ บรรยากาศล่าสุดอำเภออู่ทองวัดเขาทำเทียม ด้านหลังนะด้านหน้าด้านโน้นนะครับ อีกหนึ่งจุด